อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เห็นหน้าพวกเราสองคนแม่ลูกในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ ก็ทราบทันทีเลยนะคะ ว่าได้เวลาแห่งความอภิรมย์ทางปัญญากันแล้ว กับรายการพุทธปัญญาภิรมย์
โดยเรายังคงมีบรรยากาศจากพิธีฉลองครบรอบ 24 ปีโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นมาให้ทุกท่านได้ร่วมสัมผัสกันต่อ ขอเชิญร่วมบุญกันได้ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
จากเมื่อวานนี้เราได้นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐิน4ภาคและพิธีการสวดนพเคราะห์เนื่องในวาระครบรอบ 24 ปีโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นณอาคาร CP Tower ชั้น 11 ถนนสีลมกันมาบ้างแล้ว งานในวันนี้กิจกรรมของเรายาวนานมาจนถึง 24 ปี ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
วันนี้เป็นวันที่เรามีพิธีใหญ่ คือ การสวดนพเคราะห์เนี่ยน่าจะมา ช่วยเรื่องวิกฤต โควิด
ที่จัดพิธีวันนี้ทุกปีเราก็จัดพิธีให้ เพราะอะไรท่านชีวิตคุณมีค่า ก็พยายามอะไรที่ดีที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หนึ่งบุญเราก็จัดให้ สองอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองชีวิตท่านเนี่ย ก็ต้องมาคิดกันท่าน ว่าในช่วงนี้อะไรจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
วันนี้เราจะนำเข้าสู่พิธีการสวดนพเคราะห์โดยเริ่มจากการตั้งจิตให้บริสุทธิ์ด้วยการอาราธนาศีลกันก่อนค่ะ
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณ ทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิกาเม สุมิชาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิโมสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ และโอกาสนี้นะคะใครขอเรียนเชิญคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะคะรับของที่ระลึกจากทางคณะสงฆ์วัดสุทัศน์เทพวรารามอะค่ะท่านเจ้าคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีท่านกรุณานำมามอบให้นะคะเดี๋ยวรับกับท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์สังวรคุณ
จะได้เข้าสู่พิธีกรรมพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีในการสวดนพเคราะห์ลำดับต่อไปจะได้กราบอาราธนา หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์สังวรคุณหลวงพ่อเจ้าคุณถนอมแห่งวัดสุทัศน์เทพวรารามจะได้เมตตาเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัย ขอท่านสาธุชนทั้งหลายพนมมือ
นะ ตัวอะไร โอ้ อะไรขึ้นตัวอะไร
หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์สังวรคุณนั้น นับว่าเป็นพระเกจิเถราจารย์ชื่อดัง แห่งวัดสุทัศน์เทพวรารามผู้สืบสานตำนานพระเวท ตามตำรับสมเด็จพระสังฆราชแพร วันนี้หลวงพ่อเจ้าคุณ พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดสุทัศน์เทพวราราม ได้เมตตาต่อคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะได้เป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยเพื่อจะได้ประกอบพิธีอันเป็นมงคล ในวาระพิเศษ ที่เราท่านทั้งหลายได้จัดให้มีพิธี ยกวัดมาไว้ที่เซเว่นครบ 24 ปี
พุทโธ สัพพัญญุตยา โล ธัมโม โล กุตโล วโลสังโฆ มาคพลาโต ใจ เจ ตังรัตน เอ ตัสสะอนุภาเว นัสสะปะทุขาอุป ทวา อันตรายาจนาสันตุสัพพโส ทิ ภาวันตุเต
ขอเจริญพรคุณสุวิทย์กิ่งแก้ว ขอเจริญพรคุณชวนนิ่มกิตกุล ขอเจริญพร คุณยุทธศักดิ์ภูมิสุรคุณ ทั้งสามท่านจะได้เป็นตัวแทนท่านสาธุชนทั้งหลาย จุดเทียนหน้าขันสาครเบื้องหน้า ลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมพิทยาจะได้เป็นตัวแทนท่านสาธุชนทั้งหลายจุดเทียนเงินทองและธูปบูชาเครื่องสังเวยนพเคราะห์ด้านหน้า ขอเจริญพร จุดเทียนนพเคราะห์ทั้ง9ประกอบไปด้วย 1 คุณโยมทวีศักดิ์แก้วรัตนปัทมา 2 คุณโยมวิสิทธิ์วิเศษวินยู 3 คุณโยมชัยโรจน์ที่วัดมั่นเจริญ 4 คุณโยมสกลเตชะสถาพร 5 คุณโยมลาวันเตรียมหงสากุล 6 คุณโยมวรวัฒน์ตันตรานนท์ 7 คุณโยมเฉลิมชัยฉัตรชัยกนัน 8 คุณโยมชรัตน์ลิขิตคุณวงศ์ 9 คุณโยมบัญญัติคำนูนวัดลำดับต่อไป จะได้ขอเจริญพรญาติโยมทั้งสี่ท่านจะได้จุดเทียนน้ำมนต์เบื้องหน้าเกจิเถราจารย์ทั้งสี่รูปทางคณะท่านเจ้าภาพได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระพิพัฒน์สังวรคุณหลวงพ่อเจ้าคุณถนอม แห่งวัดสุทัศน์เทพพวราราม 2 พระครูสมุทรวิทยาคม หลวงพ่อใจ แห่งวัดพญาญาติจังหวัดสมุทรสงคราม 3 หลวงพ่อพระครูยติธรรมานุยุตหลวงพ่อแป๊ะ แห่งวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม 4 หลวงพ่อพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หลวงพ่อน้ำฝน แห่งวัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐมญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เอาสายสิญจน์มาพันที่ศีรษะของท่านทั้งหลายได้จะได้เข้าสู่พิธีกรรมพิธีการเป็นลำดับสืบต่อไป
สักเคกาเมจารูเปคิริสิกขาราตเทจันตริเกวิมาเน ทีเประเถจคาเมตารุวนาคหะเนเคหะ วัตถุมหิเขเต ภุมาชายันตุเทวาชราธราวิสเมยักขะกันตปนาคา ธัมมสวนการโร อะยัมพะทันตา วันทิตวาอาจาริยปาทังเมสการิยะสัมปินทยายังสัพพโตสังวินาศสันติ สิริเทพเอยาวิโยธยามังมเหสุรังปัทวสังวิสุทธิเทเวศ สัพภูทิพยะสักเคมันตุมารสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีกุงภารีตังเปยะปริวารายะเอหิสถายะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุสวาหายะ นมามิสิรสานาโคปทวิยังปริภารโตเทหิเมสุขะสัมปติสัพพทา ปุริมสมิงทตารโถจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันโตอาโรคะเยนะสุเขนะจะ อาคเนยสมิงกันตโพจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันโตอาโรคะเยนะสุเขนะจะ ทักขิณสมิงวิรุณหโกจมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคะเยนะสุเกนะจะโหรดียสมิงเทวาจรังวาติทังวาติทังวาติทังวานิสินวาสยานังวารัตติงวาทิวังวาสัพพทาตังรักขันตุมหาเทวาติ ข้าพเจ้าขอยอกรประนต ทศนักประนมน้อมพร้อมกายวจีจิต ประดิษฐ์เบญจางยุคนหัตถสางชุรีกรพิสารสิทธิศักดามหันตาดิเรกน้อมเอกอัครวชิรหัตถ์ปิ่นสุทัศน์ทิพยสถิตอภิบาลโลกบริลักษ์ พิทักษ์ทั่วทิสาดล เยี่ยมเยียนยนไตรตา ด้วยศักดานุภาพอาจทราบสิ้นทุกแห่ง ทั่วล่าแหล่งลำเนา อีกขอเคารพรับ น้อมคำนับเทพเท้า ทั่วแดนด้าวโดยหมด ภูมิโสรสช่อชั้น จบเบื้องบรรพไตรจักรสิ่งสำนักทั่วสถาน ทิพยพิมานแมนจบ หนึ่งขอเคารพเทพเจ้าทั้งเก้าพระองค์ ผู้เรืองฤทธิ์ สถิตทวาทศราศีมีอาทิเทพทินกร ทรงอาภรณ์โสภาคปัทมราคเรืองจำรัด เถลิงหลังรัตนพาหาด ไกสราชฤทธิ์คำรณ จงเสด็จมาดังจำนงฟังพระสงฆ์สวดพุทธวจนะและพราหมณ์กล่าวสรพัญญคาถาอันมีในเบื้องหน้านั้นเทิน
สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตะเตเห จันตลิเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหะเนเห เคหวัทุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมเห ยักขคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิกัลโมตมะ
พิธีการสวดนพเคราะห์นี้เป็นการบูชาเทพนพเคราะห์ทั้ง9ด้วยพุทธมนต์9บทโดยพระสงฆ์9รูปสลับกับการกล่าวบูชาเทพยดาของพราหมณ์เพื่อขอพรเทพยดาดาวนพเคราะห์ซึ่งสถิตในดวงชะตาให้มาช่วยปัดเป่าทุกภัยบันดาลให้เกิดสวัสดิมงคลมีความสุขสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นปราศจากอุปสรรคพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองค่ะ
บูชาพระอาทิตย์ ระวิเทวะข้าแต่เทพทินกร ทรงมหิศรังสี ขออัญชรีแด่พระองค์สีหยันยงทิพยาน ยศไขปานปูนอำนาจแผ่โอภาสบ่มีคัน เทพนั้นพร้อมบริวาร เชิญสถิตสถานมณฑล อันโสพลไพโรจน์ชวริตโชติชูหฤทัยตั้งใจบรรจงจัด จำรูรัตนพันธ์พิเศษเชิญอมรเทเวศเสด็จมา รับเครื่องวรามิตรบำบวง สังเวยสวงเทวสักการตลอดทั้งครอบครัวและบริวารสาธุชนทั้งหลายผู้เข้าร่วมกิจพิธีในวันนี้นั้นซึ่งได้ประสาทเครื่องพีเพื่อปรีดีปราโมทย์เสร็จประโยชน์หมู่อมรจงเพิ่มพรสุขสวัสดิ์ ชนมายุวัฒโนดมสุขาภิรมย์สางเศร้า จงทุกคาบนิรันดรสมดุจพรข้าพเจ้าอ้างประสิทธิได้พันโสติเทิน
สิริทิติ
มติเตโชชยเส ญาติการาสสะพันตรายนิวารณสมาทานุภาเวนนวโลโกตรธรรม
ในการสวดนพเคราะห์เทพนพเคราะห์และพุทธมนต์ที่ใช้สวดหลังจากสวดบทมงคลสูตรแล้วประกอบด้วยการสวดบทโมรปริตสำหรับบูชาพระอาทิตย์สวดบทอภัยปริตสำหรับบูชาพระจันทร์สวดบทกรณียเมตตาสูตรสำหรับบูชาพระอังคารสวดบทขันธปริตเพื่อบูชาพระพุธสวดบทอังคุลิมาลปริตสำหรับบูชาพระเสาร์สวดบทรัตนสูตรสำหรับบูชาพระพฤหัสสวดบทอาตานาติยปริตสำหรับบูชาพระราหูสวดบททชักขสูตรสำหรับบูชาพระศุกร์และสวดบทชยปริตสำหรับบูชาพระเกศค่ะ
วตาสทาตุมเม อนุราคารปฏิเสติยาตานังตตันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาปิรตาโหนตุคาจันตุเทวตาคตา
สัพเพพุทธา
ปลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักปาเรตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสหังโอปัทเว
ลำดับต่อไปจะได้ขอเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูยติธรรมานุยุตหลวงพ่อแป๊ะแห่งวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมจะได้เมตตา เป็นองค์ดับเทียนชัยกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับผม
นาทิเม
สรณังอัญญัง BUDDHA เมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอโตยถาติโปจนิพุโต
ลำดับต่อไปจะได้ขอเจริญพรทั้ง9ท่านได้เป็นตัวแทนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง9รูปและพระเกจิเถราจารย์ตามลำดับ
คุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะครับประธานในการ มอบผ้าไตรผ่านนะครับตัวแทนของแต่ละภาคนะครับเพื่อนำไปถวายยังวัดต่างๆนะครับทั้ง4 ภาคนะครับ
คุณพ่อมา ยะถา วาลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตา
ขออานิสงส์แห่งความตั้งใจอันดีที่ทางคณะผู้จัดกิจกรรมได้กระทำตลอด 24 ปีที่ผ่านมาจงเป็นพลวปัจจัยให้ทุกๆท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายและได้รับความสุขความอิ่มเอมใจกันไปโดยทั่วหน้านะคะสาธุ
ยะถา
สาธุ สาธุ
ได้รับอานุภาพแห่งพุทธมนต์กันแล้ว เรามาติดตามมงคลดีๆที่น่าสดับจากคุณแม่ปรางรัตน์กันบ้างนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะปรางรัตน์มีอีกหนึ่งมงคลสำคัญมาให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณาดังนี้ค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ในมงคล38ข้อที่21คือความไม่ประมาทในธรรม คำว่าธรรมะ ธรรมะคือผู้ปฏิบัติตามผู้ใดประพฤติตามธรรมปฏิบัติตามธรรม ผู้นั้นย่อมไม่ตกไปในทางที่ชั่ว ผู้นั้นย่อมไม่ได้รับความทุกข์ ได้รับแต่ความสุขเพราะว่าทำตามธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราท่านทั้งหลาย ประมาทในธรรมประมาทในกิจที่ทำคำที่พูด ประมาทในสิ่งที่เราพูดเพียงนิดเดียวเนี่ย ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นได้รับกับความไม่ดีไม่งามในชีวิตขึ้นมาได้ แม้แต่คำพูดถ้าพูดให้กำลังใจดี ก็มีความสุขพูดให้กำลังใจ ถดถอยลงมันก็เป็นทุกข์ฉะนั้นแล้วญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลาย ไม่ประมาทในธรรมมีความเคารพในธรรมของพระพุทธเจ้า ธรรมะคารวตาเคารพในพระธรรมของพระพุทธเจ้าแน่นอน โยมไม่ตกไปในทางที่ชั่วแน่นอน จะเกิดชาตินี้หรือจะเกิดชาติไหนชาติใดๆก็ไม่ตกไปในทางที่ชั่ว เหมือนกับนายคนหนึ่งดำรงตำแหน่งเป็นเศรษฐีมีเงินทองมากมายก่ายกองแต่เขา ประมาท ประมาทในชีวิตของเขาไม่ได้ทำความดีไม่ได้เกื้อกูลสังคมไม่ได้ทำบุญสุนทรทานใดๆปรากฏว่า ท่านเศรษฐีผู้นี้เสียชีวิตเมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้ว ปรากฏว่าเกิดชาติใหม่มากลายเป็นขอทาน เพราะว่าประมาท ไม่ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อประมาทดังนั้นแล้ว เขาไม่ประพฤติตามคำสอนและไม่เกิดไปเกิดเป็นยาจกวณิพกคนขอทาน ทีนี้ไปขอทานที่บ้านของเศรษฐี ไปเกิดเป็นยาจกแล้วไปขอทานที่บ้านเศรษฐีขอไปขอมาพอถึงเวลาท่านเศรษฐีจะให้ทาน ยาจกคนนี้ก็ไปต่อแถวเป็นคนที่หนึ่งเป็นคนสุดท้าย ไปต่อแถวเป็นคนสุดท้ายท่านเศรษฐีแจกของมาแจกไปแจกมาก็ปรากฏว่ามาไม่ถึง นะของหมดก่อน ทีนี้เขาก็วันต่อมาก็มาอีกท่านเศรษฐีแจกทาน3 วัน พอมาถึง ตัวเองมาต่อแถวคนที่หนึ่งเลยท่านเศรษฐีบอกว่า เมื่อวานนี้แจกทานตั้งแต่ข้างหน้าไปข้างหลังข้างหลังไม่ได้จึงขอแจกจากข้างหลังมาข้างหน้าแจกมาคนข้างหน้าก็ไม่ได้ ในที่สุดวันที่3ยาจกคนนี้ไปอยู่ตรงกลางท่านเศรษฐีออกมาแจกวัตถุทานแจกจากข้างหน้าข้างหลังพร้อมกันปรากฏว่ามาถึงตรงกลางของหมดตัวเองก็เลยไม่ได้นี่คือประมาทในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่ประมาทพลาดพลั้งในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจะอยู่กับพ่อกับแม่ก็มีความสุขจะอยู่กับสังคมก็มีความสุขจะอยู่กับพี่กับน้องก็มีความสุขขอเจริญพร
หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับทุกสาระที่พุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝาก และหากมีคำแนะนำก็อย่าลืมสื่อสารมาให้พวกเราได้ทราบกันบ้างนะคะ
แล้วกลับมาพบกับปรางและน้องเป็นหนึ่งได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาและขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ